เดี๋ยวไปดูในภาพ day กันสักนิดหนึ่งนะครับ วางแผนเช้าวันจันทร์กันสักหน่อยหนึ่ง ทำไมผมถึงมองว่าให้ระวังไหล เพราะนี่ไงครับ แท่งวันศุกร์มันมีสัญญาณอะไรให้ซื้อกลับบ้างไหม ไม่มี ความน่าจะเป็นของวันจันทร์มีโอกาสปรับตัวลงต่อ เพราะฉะนั้นไหนๆลงแล้วก็ไป take เป้าซะ หนึ่งหกสองศูนย์ จันทร์ อังคาร พุธ sideway กันแถวนี้แหละพฤหัสยกตัวเล็กน้อยและวันศุกร์ส่งสัญญาณกลับตัวให้ต้นเดือนครึ่งเดือนแรกของตุลาเป็นการพักฐาน นั่นคือสิ่งที่คาดไว้กับสัปดาห์สุดท้าย เพราะฉะนั้นวันจันทร์ยังให้ระวังแรงเทขาย ขา short ถ้าเป็นคนเล่นกลางถึงยาวไม่ต้องเล่นแล้วครับ อยากจะเล่น เดี๋ยวมาตามกันวันจันทร์ครับ ในภาพของ สี่ ชั่วโมงและ หนึ่ง ชั่วโมงสำหรับคนเล่นสั้น คนเล่น swing trade ยังพอหาจังหวะกันได้บ้าง ตอนนี้ราคาอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ปิดกันมาตรงนี้ ระยะด้านล่าง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ก็ยังเหลือ gap ให้เล่นอีกสักประมาณ ยี่สิบสาม เหรียญทองคำพอได้ลุ้น พอได้เห็นจังหวะ พอได้หาจังหวะกันบ้าง